สวัสดีครับ อยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่งานไวงานด่วนงานเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นอัดจากโทรศัพท์อีกแล้วนะฮะ งานไวนะครับก็ Banned List and Restricted Vanguard V เวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ไม่ใช่พรีเมียมนะ เป็น V Standard หรือว่า Normal Fight หรือว่า V Fight นั่นเองนะครับ ก็เริ่มบังคับใช้วันที่ 1 พ.ย.นะฮะ ก็อีก มีเวลาเล่นกันอีก 1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ถ้วนนะฮะ ก่อนที่จะมีแข่งที่เดอะสตรีทเนาะก็ แน่นอนการ์ดที่ทุกคนเฝ้าฝันรอคอยนะฮะ ได้เล่นอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะถ้าถึงรวมถึงวันที่ 1 โดยก็สักอาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์ได้นะฮะ กับ โอรา ec19 นะครับ โดนลงดาบฟันทิ้งเรียบร้อยนะฮะ พร้อมพ่วงด้วยเกียร์โคนิเคิลนะครับ จูงมือไปด้วยกันเลยนะฮะ meta ทั้งสองนะครับ ก็ มาดูที่ อันแรกที่โดนนะฮะ เด่นดูเด่นเป็นสง่าเนาะก็ถ้าคุณใส่การ์ดเผ่า ec19 ห้ามใส่อามาเทระสึแล้วก็อิคาบูใน deck นะฮะ ก็อามาเทระสึ เขียนแค่นี้แต่ว่าในรูปเป็นอาม่านี้ก็แสดงว่าอาม่าไออาม่าแรกน่าจะใส่ได้เหมือนปกติเนาะแต่ว่าก็ ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะ ไม่มีค่าอะไรไม่ได้แบบโหดร้ายเท่านี้นะครับ ก็ ec19 กับ Oracle เราเห็น deck profile ที่คุณพ่อทำไปแล้วในวันจันทร์เนาะ ก็รู้แล้วว่ามันเก่งขนาดไหน ก็ คุณพ่อคิดไว้แล้วว่าถ้า restrict ก็ต้องเป็นแนวนี้ เพราะว่า ถ้าจะไป restrict อาม่าแบบห้ามใส่อาม่าใส่อาม่าหรือหนึ่งใบอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ซูซาโนโอะเสีย ทำให้โอราเคิลสายธรรมดามันเล่นไม่ได้ แต่คราวนี้มาทำให้มันแค่ restrict เรียกว่า restrict choice มันทำให้เลือกว่า โอเค ถ้าใส่ ec19 คุณก็ใส่อาม่าไม่ได้ แต่คุณสามารถใส่อิชิชิมะได้อยู่นะ คุณยังสามารถใส่ตัวอื่นได้อยู่นะ แต่แค่ใส่อาม่าไม่ได้นะครับ ก็จะได้แค่พลังไม่ได้ cri เนาะ ก็ต้องดูว่าถึงเวลาแล้วมันจะ เก่งแรงขนาดไหน ต้องพูดอย่างนี้ว่ามันจะแรงขนาดไหน แค่ คุณพ่อคิดว่าเบาลงไปเยอะเพราะมันดัน dam ไม่ได้ มันได้แค่พลังแต่ไม่ได้ cri สำคัญคือโอลา ec19 อ่ะที่มันเก่งมากๆอ่ะเพราะมันได้พลังและ cri มันขึ้น3ปุ๊บคู่ต่อสู้เป็นเกรด2อย่างเงี้ย มันสามารถตีได้ถึงอะไร3 cri 4 cri 50,000นะทุกนี้แล้วกาดไม่ได้ไม่มี PG ถ้ามือไม่มี PG ก็ทำยังไง ก็ต้องโดนเข้าอย่างเดียวนะครับ ก็ นั่นแหละ แล้วก็อิคาบูอิคาบูเหมือนกัน คล้ายๆกันเป็น เขาเรียกว่าเป็น engine คล้ายๆกัน แต่แค่เปลี่ยนจากเพิ่ม cri เพิ่มพลังเป็นเพิ่ม drive เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอิคาบู2ตัวอย่างเงี้ย blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งจิ้มมาลิเอ้ยมาไลมาลิอะไรล่ะ จิ้มมาไลมาไลจะตี4 drive 4 drive ลุกขึ้นมาเหลือ3 drive ก็เท่ากับว่ามันก็จะถ้าแล้วมันก็จะใส่ cri ได้เยอะ มันก็จะยิ่งเก่งยิ่งเก่งเข้าไปอีกเนาะก็แยกไปเลยพวก engine โกงๆหรือ engine ที่ทำให้มาลัยเก่งมากๆ เพราะข้อแรกคือทำไมถึง ต้องบอกว่าทำไม ec19 กับ เกียร์มันโดน เพราะว่ามันน่าเกลียดไป ถ้าเทียบกันกับ Dimension ที่สามารถลุกตีได้แล้วก็เพิ่ม drive ได้เหมือนกัน แต่ ec19 กับ Dimension มันต่างกันตรงที่ อันนั้นน่ะ คุณไม่สามารถที่จะ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งบวก drive ได้ คุณต้องปั๊มพลังให้ Vanguard 30,000ก่อน มันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายขนาดนั้น นั่นเอง มันลุกตีสามรอบได้ก็จริง แต่ว่าโอ้โห life สองเลยนะ อันนี้คือแค่ขึ้นมาไลก็ทำได้เลย อันนั้นต้องเป็นยืนมาไลค้างหนึ่ง turn แล้วก็ต้อง buff พลังมาไลให้เท่านี้เท่านั้นอีก มันค่อนข้างจะยาก ส่วนสายอื่นๆที่คุณพ่อเคยจัดผมคิดว่าก็ไม่น่าจะโดน ไม่มีอะไรน่าจะโดน เพราะว่า ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทั้ง Genesis ทั้ง เพลมูนที่เคยจัดนะ ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพลมูนรู้สึกว่าคุณพ่อจะไม่ได้อัพคลิปเนาะ เหมือนก็จะไม่ได้อัพเนาะน่าจะจัดเล่นเองแล้วก็ไม่ได้อัพลืม ก็ เท่านี้กับอันนี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมก็ หนังสือยังโดนเหมือนเดิมกับหูแมวโดนเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าแล้วก็ไอแมวกับมาเลกาเลต้าแล้วก็ ดรอพีจีโดนเหมือนเดิม เพิ่มใหม่อีกอันหนึ่งก็คือ ลิบบูนั่นเองนะฮะ หลายๆคนแบบคนที่เพิ่งไปได้มาใบละร้อยใบละหลายๆร้อยนี่แบบกำหมัดเนาะเพราะว่าจากที่ใส่ได้สี่จะเหลือใส่ได้แค่สองใบนั่นเองก็ ไม่แปลกใจไม่แปลกใจนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกียร์มันเข้า top และเป็นแชมป์เยอะมากๆทำให้ คุณพ่อต้องบอกว่าวิธี ban list กับ restrict ของแวนไทยอ่ะหลาย ๆ ครั้ง เขาจะเอาผลการแข่งเป็นหลัก หมายความว่าไง หมายความว่าสมมติว่าเกียร์ออกมาเนี่ย แล้วตั้งแต่เกียร์ออกมาเนี่ยโอ้โหเกียร์เป็นแชมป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 ์ เป็นแชมป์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 เพราะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพราะฉะนั้น เกียร์เป็นแชมป์ได้พอริบบูริบบูมันจับทำให้เกียร์ตี3 wave เป็น4ถึง5ถึง6 wave ได้ ทำให้มันเก่งมากๆขึ้นไปอีกนั่นเองนะฮะจากเกียร์ที่ตีได้4 wave กลายเป็น6 wave เลยแบบ ทิ้งริบบู2ใบ6 wave การ์ดไม่ได้อยู่ดี ก็ลดเหลือ2ใบทำให้ เกียร์ลิบบูยังเล่นได้ไหมต้องบอกว่าเล่นได้ ไปใส่มันชื่ออะไรนะ TikTok Worker ใช่ไหมตัวเดิมอะ soul blast จั่วตัวเดิมแทน ใช้ได้เหมือนกันก็ใส่เป็น TikTok 2ใบ แล้วก็ใส่ลิบบู2ใบนั่นเองนะครับ โอเคไอ้พวกที่โดน restrict ก็จะมีแค่นี้เนาะเพราะว่าเป็นน่าจะฉุกเฉินมากๆ เพราะว่า ด่วนน่ะคือแข่งเสร็จวันอาทิตย์ วันจันทร์หยุดวันอังคาร วันอังคารน่าจะประชุมแล้วก็ออกวันนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีคนที่เป็นอิสระแล้วนะฮะ แบงดรีมแบงดีมแฮปปี้ฮัลโหลนะครับ ก็โคโลโลโคโคโลเกรด2เป็นอิสระแล้วใส่ได้4ใบนะฮะ วิงกันเบลฟใส่ได้4ใบแล้วสายมาเจสยิ้มเพราะว่าตอนเนี้ยมาเจสไม่สมควรจะ restrict แล้ว เพราะว่า ของมันออกเลยมาเจสแล้ว ตอนนั้นมาเจสมันออกก่อนที่สมมติว่ามาเจสออกเดือนตุลาใช่ไหมสมมติตารางตามตารางของญี่ปุ่นมาเจสต้องออกตุลา แต่มาเจสไม่ออกมิถุนาอย่างเงี้ย อ่ะจริงๆมันออกตั้งแต่มีนาเนาะก็ไม่ออกตั้งแต่มีนาอย่างเงี้ย ตั้งแต่มาโอเคมันเก่งมันเก่งเพราะมันเก่งเพราะมันข้าม patch มา จากนั้นตอนนี้มันตอนเนี้ยมันคือเวลาที่มาเจสมันสมควรจะออกคือมันสมควรออกแต่เดือนที่แล้วแล้วด้วย ออกพร้อม VSS Premium อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาปุ๊บมาเจสไม่สมควรจะโดน restrict แล้ว ก็ต่อไปก็เหลือรอแค่ออเดอร์กับทัมเปเตอร์มาก็จะเล่นมาเจสแบบไม่ต้องใส่ตัวรองเกรด3แล้วใส่แค่มาเจส4ใบได้เลย แล้วก็ที่ปลดล็อกปลดแบนมาอีกก็จะเป็น Female Assassin นะครับ ใส่ได้เต็ม 4 แล้ว แล้วก็ถ้าดูจากในรูปเนี้ย คุณจะไม่เห็นอีกใบหนึ่ง ต้องไปดูในรายละเอียด ในรายละเอียดเขาบอกว่า Assassin Cross Emirates ก็โดนปลดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนเนี้ย Ragnarok จะโดน restrict แค่สายแมวเหมียวสายเดียว สาย Assassin โดนปลดแล้ว คิดว่าอาจจะเป็นเพราะการ์ดใหม่ๆมาทำให้ Emirates มันไม่ได้โกงขนาดนั้นแล้วหรือเปล่า ถ้าเขาปลดมาแล้วแล้วมันเป็นแชมป์แล้วจนเยอะๆอีกเหมือนเดิมก็อาจจะเข้าไปโดนใหม่ เพราะว่าไม่จำเป็นว่าแบบโดนปลดมาแล้วจะไม่ได้เข้านะครับ ถ้าคุณทำผิดหรือว่าต้องบอกว่าถ้าคุณไปเป็นแชมป์ได้บ่อยๆอีก มีคนเอาไปลงเป็น meta งาน เป็นแชมป์ได้อีกก็โดนอีกอยู่ดีนะฮะ ก็ตามนั้นก็เพราะว่า EC กับ Oracle มันแรงมากเกินไปทำให้โดนนะครับ ก็จริงๆ patch เนี้ย restrict เนี้ยน่าจะมาเพราะว่าโอลา EC19 แบบ 100%น่ะคือมันแรงแรงจนคิดว่าถ้าไม่ลงดาบอาทิตย์เนี้ย งานแข่ง street อะเชื่อได้เลยว่าโอราเคิลปะทะโอราเคิลปะทะโอราเคิลปะทะโอราเคิลแน่ๆ แข่งที่เดอะสตรีทรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 4 5 4 5 พยเนาะเสาร์อาทิตย์อะเดอะสตรีทรัชดานะครับ คุณพ่อน่าจะไม่ได้ไปเนาะถ้าใครไปก็เช็คคิคิไฟนอลฮิลนะครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยววันนี้ 3 คลิปตึงๆ เสียงแหบเสียงแห้งไปหมดนะฮะ ก็ติดตามชมคลิปคุณพ่อได้ยาวๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะอัพลงทุกวันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เหมือนเดิมเสียบอกอัพลงทุกวันไม่เหมือนเดิมนะฮะ อาทิตย์หน้าไม่อย่างนี้เลยนะ อาทิตย์หน้าไม่ทุกวันเลยนะ เดี๋ยวตายก่อนนะฮะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยว6 โมงมี deck profile เมสยานะฮะ ไปติดตามชมต่ออีกครึ่งชั่วโมงเอง สวัสดีครับ